สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูณิชาภัทร อรรถวิทย์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 33 บ้านทุ่งพร้าว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ค่ะ ปัจจุบันรับผิดชอบงานสอนในรายวิชา วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ซึ่งในการขอรับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ได้ใช้แผนการจัดการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า หรรษาลายผ้าทอกะเหรี่ยง มาใช้ในการนำเสนอ จะเป็นอย่างไรนั้น เชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ ในชุมชนบริเวณรอบๆ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 33 บ้านทุ่งพร้าว เป็นชุมชนแห่งพหุวัฒนธรรม จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีของหลายเชื้อชาติปะปนกันอยู่ นักเรียนเป็นนักเรียนจากหลายเชื้อชาติ มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม อาทิ วัฒนธรรมการแต่งกายที่มีความเป็นเอกลักษณ์ทำให้เกิดความเป็นตัวตนของแต่ละชนเผ่า ข้าพเจ้าจึงได้เลือกเอาชนเผ่ากะเหรี่ยงโปและกะเหรี่ยงสกอ เนื่องจากอยู่ในเขตของชุมชนของโรงเรียนทำให้นักเรียนสามารถสังเกตและเชื่อมโยงเข้าสู่บทเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งในบทเรียนในครั้งนี้ ข้าพเจ้าใช้แผนการสอนเรื่อง หรรษาผ้าทอกะเหรี่ยง โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้การแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ และการเขียนอัลกอริทึมอย่างง่าย โดยใช้รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน ซึ่งเป็นรูปแบบที่ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถค้นพบความรู้และเชื่อมโยงความรู้ได้ด้วยตนเอง
ได้กี่อันเมื่อกี้ครูบอก
โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ขั้นกระตุ้นความสนใจ ด้วยครูผู้สอนนำเกมจับผิดภาพให้นักเรียนช่วยกันหาจุดต่างทั้งสองภาพ ซึ่งในขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้แยกส่วนของปัญหาและหาความแตกต่างของภาพ โดยมีครูผู้สอนอธิบายเทคนิคการใช้จุดตัดบนภาพทำให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาหรือหาจุดตัดของภาพได้อย่างรวดเร็ว
จุดตัดก่อน ไม่ใช่ตัดแบบนี้ค่ะแบบเนี้ย ทั้งสอง ค่ะ ก็เลย อันนี้เค้ก
เป็นวิดีโอแล้วใช่ไหม
แล้วค่ะ
โอเค กลุ่มที่1เสร็จแล้วนะคะ ถ่ายเป็นรูปด้วย แต่ว่าหลายๆรูปเลย ขั้นที่ 2 การสำรวจค้นหา ครูผู้สอนนำรูปภาพของการแต่งกายชนเผ่ากะเหรี่ยงและโป ซึ่งเป็นชนเผ่าในชุมชนรอบบริเวณโรงเรียน ให้นักเรียนได้เรียนรู้ความแตกต่างของลายผ้าและการแต่งกาย ทำให้นักเรียนสามารถแยกความแตกต่างของการแต่งกายของสองชนเผ่าได้ ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ใช้ทักษะการสังเกตและการเปรียบเทียบค่ะ ขั้นที่ 3 ขั้นอธิบายความรู้ ครูผู้สอนอธิบายเพิ่มเติมให้กับนักเรียนได้ทราบถึงขั้นตอนวัสดุที่ใช้ในการทอผ้า และให้นักเรียนได้เล่นเกมตามหาวัสดุในการทอผ้าจากหมวดเกม โดยเป็นการเขียนอัลกอริทึมอย่างง่าย เปิดโอกาสให้นักเรียนได้พิจารณาเส้นทางโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ขั้นที่ 4 ขั้นขยายความรู้ ครูผู้สอนให้นักเรียนแต่ละกลุ่มทำกิจกรรมเรื่องหรรษาผ้าทอกะเหรี่ยง โดยให้นักเรียนได้เขียนอัลกอริทึมอย่างง่ายในการออกแบบลายผ้าด้วยตนเอง ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ด้วยกันเป็นกลุ่ม มีทักษะในการสื่อสาร การอธิบายความรู้ และการสังเคราะห์ความรู้ด้วยตนเองค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ขั้นตรวจสอบผล โดยนักเรียนส่งตัวแทนของแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานของตนเอง โดยมีครูผู้สอนและเพื่อนร่วมกันตรวจสอบความรู้ ความถูกต้อง จากนั้นครูผู้สอนและนักเรียนร่วมกันสรุปสิ่งที่ได้จากการทำกิจกรรมในชั่วโมงนี้ ครูผู้สอนประเมินผลงานของนักเรียน โดยจากการสังเกต การตอบคำถาม การทำใบงาน การทำกิจกรรมของนักเรียนค่ะ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมการสอนในครั้งนี้ ทำให้นักเรียนได้เชื่อมโยงจากสิ่งที่ใกล้ตัว สู่การใช้แนวคิดเชิงคำนวณ โดยใช้ลายผ้าทอของกะเหรี่ยง ซึ่งนักเรียนจะได้พบเห็นในชีวิตประจำวัน สู่การเขียนอัลกอริทึม ซึ่งผลออกมาทำให้นักเรียนได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานค่ะ
หนูชอบเรียนวิทยาการคำนวณ เพราะว่ามันสนุกค่ะ เหมือนได้เล่นเกม และได้ความรู้ไปด้วย ทำให้ไม่น่าเบื่อ และ การเรียนไม่จำเป็นต้องเรียนผ่านคอมพิวเตอร์เสมอไปค่ะ
เรียนวิชานี้เพราะมันสนุกครับ ได้เรียนในเรื่องของหมู่บ้านและเรื่องในโรงเรียน คุณครูมักจะหาเกม และหากิจกรรมให้พวกผมอยู่เสมอครับ
จากหมู่บ้าน ทาฝาช้างแดงค่ะ หนูไม่เคยเรียนคอมพิวเตอร์ พอหนูได้มาเรียนกับครูฟ้า หนูก็ได้รู้จักคอมพิวเตอร์ การเขียนโปรแกรมค่ะ ถึงแม้ว่าที่หอพักของหนูไม่มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้เขียนโปรแกรม หนูก็สามารถ ได้เรียนรู้วิธีการ วางแผนการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายดายค่ะ
ลูกสองคนค่ะ ก็ได้เรียนที่โรงเรียนไทยรัฐ ได้เรียนกับครูฟ้า ได้ทำกิจกรรมหลากหลาย แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ค่ะ
ก็ได้เห็นลูกเรียนวิชาคอม กับคุณครูณิชาภัทรนะคะ ก็เคยถามลูกเหมือนกันค่ะว่าเรียนเป็นยังไงบ้างสนุกไหมลูกก็บอกว่าชอบนะคะ พอได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกสบายใจมากเลยค่ะ
ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ อาจจะดูเป็นเส้นขนานกับขนบธรรมเนียมประเพณี แต่ข้าพเจ้าก็นำทั้งสองอย่างมาผนวกเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ ทำให้เกิดองค์ความรู้ และทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ทำให้การรู้เรื่องหรรษาผ้าทอกะเหรี่ยงสำเร็จตามวัตถุประสงค์ไปได้ด้วยดี ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ